ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพถึงวัยห้าวัย ซึ่งมีในทุกคนแต่วงเล็บไปว่าซึ่ง ไม่อาจจะไม่มีในทุกคนก็ได้ ลองฟังไป อย่างแรกวัยละอ่อนอย่างที่สอง วัยละโมบ พอผ่านพ้นวัยละอ่อนไปแล้วก็เป็นวัยทำงาน วัยสร้างเนื้อสร้างตัวอาตมาตั้งชื่อ วัยนี้ว่าวัยละโมบ คือมันอยากไปหมด ทุกอย่างมันอยากไปหมดท่าน อยากมีเงิน อยากแต่งตัวสวยอยาก บางทีก็สนองความจำเป็น แต่อยากบางอย่างมาสนองตัณหา ทั้งที่ความจำเป็นของคนของสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นั้นยังไม่ถูกกำจัด มือยังหิ้วถุงใส่อาหารกรอบแก๊บ ถุงใส่อาหารกรอบแก๊บ มันมีคุณต่อเราแต่ใจมันไปมองกระเป๋าแพงๆ เสื้อผ้าที่ตัวใส่ ไม่ยินดีกลับไปยินดีในเสื้อผ้าที่ดาราเขาโฆษณาใส่ใจมันไปซะแล้ว แล้วอย่างอื่นอีกเยอะแยะ ยิ่งเราดูนะฮะดูแฟชั่นดูละครดูคนมีชื่อเสียง ซึ่งก็ประหลาดเดี๋ยวนี้ หนังคนจนไม่มีฉายท่าน ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะ ภาพยนตร์โทรทัศน์ทุกเรื่องเนี่ย มีแต่คนสวยคนหล่อแสดงทั้งนั้นเลย แม้แต่ตัวโกงก็ต้องหล่อโฟ้เชียว ในฉากก็แหมโอ้สวยเฉียบคม แล้วบ้านแต่ละหลังรถแต่ละคัน มันช่างเป็นชีวิตที่เขาไม่ได้ผิดนะท่านมันผิดที่เราเป็นผู้เสพ เขาไม่ได้ผิดเลยนะแต่มาไม่ได้ว่าเขาผิดนะ มันพาใจเด็ก เลื่อนลอยไปแล้วมันเป็นวัยละโมบ แล้วยิ่งกระตุ้นไปกระตุ้นไปมันก็คือการนะ ทุจริต ขายสิ่งเสพติด ขายตัว ขายสินค้าผิดกฎหมาย ขายออนไลน์ ก็เกิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วยิ่งอยากมีรถยนต์คันละ10 ล้าน12 ล้าน13 ล้าน สารพัดสารพันมันเป็นวัยละโมบ แต่ถ้าวัยละโมบนี้ดำเนินชีวิตในครองธรรม ด้วยความขยัน อดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ มันก็เป็นวัยละโมบ ที่มีเครื่องป้องกัน จะไม่ให้เราทำทุจริตผิดกฎหมายและเป็นการไม่ทำร้ายตัวเอง